อ่ะเดี๋ยวผมจะใช้เชือกปกติก่อนนะเฉพาะบ้านนี้นะครับผมจะใช้เชือกปกติก่อนแล้วผมจะ reverse น้องแนนค่อยทำตามนะนี่ผมใช้ของเจ้าของนะน้องแนนไปอยู่กับพี่เขาอยู่ฝั่งนู้นหรอก
Bad boys, what you gonna do? What you gonna do when they come for you?
คำเตือน ครูเอกมีใบรับรองจาก Karen Pryor Academy for Animal Training and Behavior สถาบันสอนผู้ฝึกสุนัขอันดับต้นๆของอเมริกา แต่วิธีสอนปรับใช้ให้ง่ายสำหรับคนไทย รับชมแล้วนำไปปรับใช้นะครับ สุนัขแต่ละตัวแต่ละสายพันธุ์นิสัยจังหวะไม่เหมือน
ผมทำให้ดูนะครับ อันนี้นะครับไปห่างชี้ลงคือคิดหูลู่คืออาการ relax นะครับ relax เนี่ยเกิดจากหลายปัจจัยนะครับ รู้สึกว่า challenge แรง จังหวะหนึ่งสมมติว่าจริงๆการบ้านของพี่อ่ะคือการเดิน leader walk leader walk คือจังหวะหนึ่ง สอง สามเจ้าของแข็งแรง จังหวะสี่น้องหมาต้องตอบยอมแพ้ เวลาเราดึงนะครับ เราจะดึงต่ำๆดึงเข้ามาแล้วหย่อนถูกครับ นั่งหมอบด้วย defense เห็นไหมครับพี่ เห็นไหมนั่งหมอบด้วย defense คราวนี้เวลาจังหวะที่ผมหันเข้ากล้องนี่คือ ถ้าน้องหมาหันทางนี้คือร่วมมือหนึ่งร้อยเจ็ดห้าเจ็ดห้าห้าสิบจะเห็นหูลู่ผมถึงบอกว่าตัวเนี้ยร้ายด้วยปัจจัย ถ้าร้ายจริงๆเนี่ยหนึ่งผมเป็นคนแปลกหน้าเขาจะไม่นั่งกับผม เพราะเขาต้องรู้สึกว่าเขาต้องรับแรงปะทะสองหูมันจะต้องไม่ลู่ครับไอเนี้ยหัวอ่อน แต่เราสื่อสารเขาผิด เราจะ full U turn full U turn เพื่อเราสอนให้น้องหมาดึงโฟกัส น้องหมาตอนเนี้ยที่เขาหนีออกจากบ้านเพราะเขาไม่มีโฟกัสกับคน คือ essence มันคือแก่นเนี่ยคือเราจะทำอย่างนี้นะแล้วเราเดินนะครับเดินประมาณสามเท่ารถหนึ่งคันเท่าอพาร์ตก็ได้แล้ว full U turn ขากลับเพื่อดึงโฟกัสแล้วเราจะมาหยุดอยู่ที่เดิมไปจอดที่สามรอน้องหมาตอบสี่ เห็นไหมครับ ไวมาก หูลู่ตลอดเวลา หันหน้าทางนี้ คอย เก่งมาก response คือยกหน้ามองครับ ถ้ามุดจังหวะคลิกกัน response ตรง เขาจะมอง คอย เก่งมาก เห็นไหมครับ คอย ไม่สมมติเขาเดินปุ๊บ เราก็จะมีโอกาสแล้วครับ ทุกครั้งที่เขาเดินหนีปุ๊บ เราจะบอกว่าไม่หนึ่งครั้ง รอวน loop เป็น circle นั่งหรือหมอบรถ defense เราจะไม่สั่ง คอย เก่งมาก เห็นไหมครับหูลู่ตลอดเวลา คอย คอย เก่งมาก good job อ่าพี่นี่แบบดูไม่มีอะไรเลย สื่อสารกันผิดเฉยๆอุ้ยง่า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 ยถ้ามุติว่ามันยากจริงๆครับ macky ยากจริงๆอ่ะผมจะไม่เห็นอะไรจาก macky เลย นั่งหวัดสี่เขาไม่ตอบ อันนี้คือเขานั่งเก่งมาก แล้วดูหูลู่ครับพี่เราลองอีกทีนะ เนี่ยผมไม่ต้องสั่งนั่งเลยซ้ำอ่ะ คอย เก่งมาก คอย หูลู่เห็นไหมครับ เก่งมาก response ยกหน้ามอง คอย เก่งมาก คอย คอย เก่งมาก คอย เก่งมาก response คอย เก่งมาก คอยแต่ผมชอบชอบ เก่งมาก คอย เก่งมาก คอย macky คอย คอยเห็นไหมลูบไปหลังกะโหลกแล้วคอย macky อ่ะอันนี้อย่าจับนะอย่าจับนะถามถ้า macky ออกมาอย่างนี้ครับฟอร์มนี้วิ่งหนีผมแสดงว่าเขารู้สึกว่าเขาอะลองดูว่าปฏิเสธผมได้ไหมเวลาจ็อกกี้ทำอย่างนี้นะครับให้เราดึงต่ำๆอย่างนี้ดึงเบาๆอ่าดึงต่ำๆเบาๆปึ๊บ คอย macky คอย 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 อันนี้ชินเขาชินกับการหลีกเลี่ยง อ่าเดี๋ยวเราจะลองอีกสักสองสามครั้งนะครับดูว่าเขาจะเข้าใจไหม macky คอย เก่งมาก macky คอย เก่งมาก macky คอย เก่งมากหูลู่มากเลยครับ macky คอย เก่งมาก macky คอย คอย คอยคอย macky มาเร็วเร็วเร็ว come on เรียกชื่อเรียกชื่อ macky ครับแล้วจับตัว โอเคอันนี้ผมจะเห็นว่าผมลองสามครั้งพอผมทิ้งสายเขาไม่เดินมาหาผม แสดงว่าเขารู้สึกว่าเขาอ่ะไม่จำเป็นต้องเชื่อผม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมสามารถสั่งเขาได้แล้วก็อย่างหนึ่งคือสิ่งที่ผมสนใจเนี่ยผมไม่ได้สนใจว่าเขาอยู่คอยนานขนาดไหนผมสนใจว่าเวลาเขาคอยหูเขาลู่ขนาดไหนถ้าสมมติว่าเขาคอยด้วยความกลัวครับนั่งอยู่เฉยๆก็จริงแต่หูเป็นอย่างนี้ผมถือว่า tempo หรือจังหวะสื่อสารไม่ตรงกันผมสนใจว่าเวลาเราสื่อสารกับน้องหมาเนี่ยสื่อสารน้อยๆแล้วเขาคิดตามทันเข้าใจที่เราต้องการเนี่ยต่อให้ฝึกวันหนึ่งสองนาทีสามนาทีเนี่ยต่อรอบเนี่ยดีกว่าฝึกเป็นชั่วโมงแล้วไม่ได้อะไรเนี่ยหูลู่ตลอดเลยโอ้ยหมาง่ายจะตายมาน้องแนนมาลูกยืนตรงนี้นะน้องแนนยืนตรงนี้นะครับยืนแทนที่ผมเลยนะยืนคล่อมเส้นตรงนี้นะอ่ะลองดูเอาเป๊ะๆลูกโอเคโอเคจังหวะหนึ่งคืออย่างนี้ จังหวะสองอ่ะเราอยู่เฉยกันธรรมดาถ้ามีรถสามล้อผ่านเนี่ยจะเป็นยังไง
โอ้กระโจน
อ่าน้องแนนจับไว้เฉยๆนะน้องแนนไม่ต้องพูดนะ ผ่านมาเลยครับพี่ผ่านมาเลยครับมาเลยครับ ขอบคุณครับผ่านมาเลย อ่าผ่านมาเลยพี่ผ่านมาเลยไม่กัดไม่กัดไม่กัด อ่าสมมติเขาเห่าหนึ่งที น้องสิ่งน้องแนนทำถูกต้องแล้วครับคือไม่คุยกับเขาแต่ตอนนี้พอเห็นเห็นเห่าไหมครับหูสามเหลี่ยม และจ้องภาษาร่างกายไม่หลอกกันครับขอให้เราดูให้เป็นว่า moment เนี่ยหลุดหรือยังเห็นไหมหลุดปุ๊บอย่างนี้เลยตอนที่ผมฝึกอยู่ตะเกียยังอย่างนี้ตลอดเวลาคราวนี้เวลาก็ทำอย่างนี้เสร็จปุ๊บไม่แปลกถามว่าทำไมแปลกเพราะทุนในมุมมองของเขาเนี่ยไม่เคยมองน้องแนนว่าสามารถ control ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิ่งที่เราจะทำน้อยๆคือน้องแนนทำให้เป็นว่าต้องเดินยังไงจังหวะที่น้องแนนต้องรู้นะจังหวะหนึ่งตั้งหลักยังไงสองเดินยังไงสามหยุดยังไงสี่น้องหมาตอบอะไรเราทำเบาๆเราเอาจังหวะที่มันคลิกตรงกันซ้ายซ้ายซ้ายน้องแนนให้เขายืนอยู่ซ้ายน้องแนนเท่านั้นถูกและหย่อนถูก หย่อนคือน้องแนนถูกนี่ไงแล้วดูหูอ่ะถ้าเขารู้สึก relax หูจะเป็นอย่างนี้ครับ
ตะกี้น้องแนนหูมันแผงเลย
เราจะดูเป็นวิต่อวินะครับยิ่งเขา relax นานๆผ่อนคลายนานๆหูจะกระดิกค้าง
อ๋อ แนนหูจะไปข้างๆ
แล้วเวลาหูหูหูลู่นะครับจะเห็นแววตานะครับจะเป็น shape กลมแล้วตาจะไม่หลายเบลเบลหน้าที่ฉันไม่ต้องเยอะขนาดนั้นก็ได้มั้งอยู่ๆก็เห่าไม่สนใจเราเลยแสดงว่าเขารู้สึกไปเองว่าไม่ปลอดภัยอ่ะฉันต้องขับไล่ถามว่าเขาก็ขับไล่อย่างเงี้ยมันอาจจะดูไม่น่ารักนะแต่ในมุมเขาอ่ะเขารู้สึกว่าเขาเป็นหัวหน้าเขากำลังปกป้องลูกน้องแล้วจะเห็นนะครับอาการเครียดคือนั่งและหายใจแรงเหมือนหอบเพราะสุนัขทำได้หนึ่งอย่างครับถ้าเขาสนใจคนอยู่เขาจะไม่สนใจสิ่งแวดล้อมอันนี้เขาไม่สนใจน้องแนนไงเขาสนใจสิ่งแวดล้อมเขาก็เลยเห่าตลอดเราจะ control ร้อยเปอร์เซ็นต์เพื่อใจเราได้ควรมีประสิทธิภาพเราอยากให้เขารู้สึกว่าถ้าเขาเชื่อฟังทำดีทุกอย่างจบให้น้องหมาอยู่ซ้ายมือไปถึงเส้นเทาเส้นแรกอะไปเลยเลยตรงไปเลยตรงไปเลยเดินตรงไปตรงๆเดินตามเส้นตรงๆจุดตรงเส้นน้องหมาอยู่ซ้ายปึ๊บซ้ายถูก นั่งหมอบรู defense ถูก เห็นไหมร่วมมือเจ็ดห้าเรียกชื่อชมแล้วลงไปจับตัว macky เก่งมาก macky เก่งมาก
macky เก่งมาก
แล้วก็จับตัวไอ้อย่างเงี้ยไม่ได้อ่ะถามว่าไม่ได้เพราะเขาลุกเราจะจับตัวตอนที่เขานั่งมีสติสิ่งที่เราทำนะครับเราเป็นการทำให้น้องหมามีจังหวะและมีสติถ้ารีบจังหวะมันค่อม macky จะไม่พัฒนาอย่างเงี้ยเราจะรอก่อนหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า macky เก่งมากสิ้นเสียงเก่งมากค่อยจับตัว macky เก่งมาก
macky เก่งมาก
แล้วลงไปลูบหัวสองทีหนึ่งสองพอโอ้ยน้องหมาง่ายมากเลยอะ
แค่เห่าอย่างเดียวเลยค่ะ อย่างอื่นไม่มีเลย
คือที่เขาเห่าครับต้องอย่างที่บอกคืออ่ะดึงซ้ายเขาไม่รู้ตัวตนว่าเขาอ่ะอยู่ใน ranking ที่ต้องต่ำกว่าเราเพื่อจะได้ใช้งานแต่ถ้าพี่ไม่ไปปลอกคอให้พี่ใช้สายผมก็ได้สายผมอ่ะมันเป็นสายคล้องคอน้องหมามันง่ายมากขนาดใช้ปลอกคอยังได้อ่ะแต่ผมเห็นว่าดูเขาดู easy มากแต่ว่าน้องหมาปัจจัยมันทำให้คลาดเคลื่อนอ่ะเนี่ยหูลู่ตลอดเวลาเลยพี่ถ้ามันร้ายจริงๆนะหูมันต้องกระเด้งไปกระเด้งมาเขาผมว่าเขาไม่รู้ว่าเขาต้องเข้าระบบคราวนี้เขาเขาเข้าระบบคือจังหวะหนึ่งที่ผมบอกครับคือถ้า standby เดี๋ยวท่านมูว่าเขาตามน้องอยู่แล้วเนี่ยถ้าน้องไม่เริ่มไข่เจียวไม่เริ่มถูกไหมครับให้เอาเจ้า macky เนี่ยอยู่ซ้ายมือเราไว้ไข่เจียวอาจจะเดินขวาเพราะไข่ไข่เจียวเราไม่ต้องการระบบอะไรแต่เราถ้ามูพูดตัวนี้ไม่เริ่มไข่เจียวจะไม่เริ่มเพราะฉะนั้นคือเราเอาตัวที่เริ่มอยู่ซ้ายแต่น้องหมาแค่เข้าใจคลาดเคลื่อนครับเพราะว่าน้องแนนอาจจะมีสองสองวิธีไงทั้งชมทั้งดุเหตุการณ์เดียวกันแต่น้องแนนไม่ได้เลือกวิธีใดวิธีหนึ่งคือจะมีชมบ้างมีดุอีก